ยินดีต้อนรับสู่คณะละครดิจิตอลที่น่าตื่นใจ คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นบางสิ่งที่น่าทึ่งมากๆ โอ้แม่ตายจริง คุณจะได้เห็นมันอยู่แล้วเชียว และในวันนี้เรามีโชว์สุดน่าอัศจรรย์มากเลย อุบะไม่ใช่อันนี้สิ อ้าว
เดี๋ยวไรอะ
และท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Pomni พร้อมที่จะแสดงสิ่งที่ทุกท่านไม่เคยเห็นมาก่อนแล้ว
ฮะ นี่มันอะไรอะ
ดุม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 
เดี๋ยวรอก่อนสิคุณจะทำอะไร
ไม่ต้องห่วงไปที่รัก เธอจะไม่ตุยไปก่อนแน่นอน ผมคิดว่าพวกเราทั้งคู่จะต้องเรียนรู้จากเรื่องเมื่อกี้นะครับ